Point of view เนี่ยมีมีมันมีองค์ประกอบอยู่ สาม เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือในขณะที่เราสนทนาอยู่ เราจะได้ทราบไอเดียของเขา แนวความคิดการใช้ชีวิตนะครับ การตั้งเป้าหมาย อยากเป็นอะไรนะครับเเขาเดินดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ แต่ละก้าวแต่ละก้าวของเขาเราเรียกไอเดียเรื่องที่สองเนี่ยนะครับมันจะออกมาไม่รู้ตัว เช่นนะครับ ต้องออกจาก comfort zone นะนะครับ agility to learn ก็คือต้องเรียนรู้ให้เร็วนะครับ ล้มแล้วลุกไวเราเรียก values นะครับ คือคุณคือค่านิยม ซึ่งมันอยู่ในตัวของเรา ซึ่งนี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเขา นะครับ เรื่องที่สามเนี่ยนะครับ นะเราได้เรียนรู้เลยว่า emotional energy ซึ่งประกอบไปด้วย สอง ตัวคือ หนึ่ง emotional energy กับตัวที่ สอง คือ age energy คือเราได้เห็นแล้วว่าเมื่อไหร่กราฟขึ้น energy มันก็สูงขึ้น มีพลังใช่ไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา drop ลงมานะครับ energy ก็ drop ลงมา อีกตัวเราเรียกว่า edge E D G E นะครับ edge edge เนี่ยนะครับ แปลว่า ความสามารถในการ เผชิญกับสภาวะวิกฤต สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากคู่สนทนาเรา เราไม่ได้เรียนรู้จาก emotional energy อย่างเดียว แต่เราได้เรียนรู้ edge edge คืออะไร คือช่วงเวลาที่กราฟมันต่ำที่สุดแล้วเขาเนี่ย turn around มันขึ้นมาได้ยังไง นะครับ มันย้อนกลับขึ้นมาได้ยังไงบางคนอกหัก บางคนคุณแม่เสียนะครับ คนที่เรารักจากไป นะครับ หรือบางคน crash down ทางด้าน finance นะครับ ช่วงนั้นช่วงโควิด crisis พอดีนะครับ แล้วเอาตัวตัวเองเนี่ยขึ้นมาได้ยังไง แล้วสิ่งนั้นน่ะมันคือสิ่งที่ตัวเราก็ได้เรียนรู้ในฐานะผู้ที่เผชิญกับ กับอะไรฮะกับประสบการณ์นั้นๆนะแต่น้องๆเนี่ยก็ได้ฟัง พอได้ฟังเสร็จปั๊บมันคือหลุมพราง นะมีหลุมอยู่ข้างหน้ามีคนบอกเรา แล้วเราจะลงหลุมไหมฮะเวลาเราขับรถ เราก็ต้องพยายามหาทางเลี่ยงถูกไหมครับนี่คือ lesson learn ที่ยิ่งใหญ่ การเรียนรู้ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้จาก success story เสมอไป แต่ต้องเรียนรู้จากเขาเรียกว่า จุดที่มันต่ำที่สุดด้วยคือ failure ก็คือความล้มเหลวนะครับ